อ่าสวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ เราก็พาน้อง PJ มาเที่ยวแถวบ้านค่ะ พอดีแถวบ้านนะคะจะมีของเล่นมาเปิดใหม่ค่ะ มีบ้านบอลโอ้โหเด็กๆเล่นกันชอบมากเลย
ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย
ของเล่นเปิดใหม่เยอะมาก อยากให้เพื่อนๆมาเล่นกันเลยค่ะ อันนี้คือโซนบ้านบอลนะคะทุกคน นี่ก็โซนบ้านบอลค่ะ น้องเล่นสนุกมาก แล้วก็มีของเล่นมากมายให้เด็กๆได้เล่นกัน มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
โซนนี้ก็จะเป็นโซนเด้งดึงของเด็กชอบมาก
เด้งดึง เออ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนตัวต่อค่ะ น้อง PJ ก็จะมานั่งเล่นตัวต่อกันตรงนี้นะคะ น้องชอบมาก เล่นกับพี่ๆเพลินเลยค่ะ มีหลายอย่างเลย อุ้ยมีน้องหมีด้วยตัวยักษ์มากเลย ต่อไปก็จะมีตัวนี้ค่ะ โอ้โห อันนี้มันมากทุกคน ต่อมาโซนนี้ก็จะมีทรายให้เล่นด้วยนะ ทรายก็จะเป็นหินนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ตักกันอย่างนี้เลยค่ะ สนุกมาก น้องชอบเล่นมากเลย สวนสนุกเปิดใหม่นะคะ ที่โฮมโปรโลตัสสาขาบางพลีเรานี่เองนะคะ ใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ของเล่นเยอะมาก โซนนี้ก็จะเป็นโซนอ่านหนังสือนะคะ นี่เลยค่ะ มีนิทานให้อ่านมากมายเลย แวะมาเที่ยวกันนะทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเขียนหนังสือหรือวาดรูปนั่นเอง ใครอยู่ใกล้บ้าน แถวโซนนี้ก็มาเล่นกันเยอะๆนะเพื่อนๆ ค่าเข้าก็ไม่แพงของเล่นเยอะด้วย สนุกสนานมากเลย เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ